สวัสดีค่ะ อยู่กับบาคาร่าค่าย Sexy บาคาร่ากับอีแลก Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะจ๊ะพกทุนมาที่ 600 บาทค่ะเราก็จะนำในกลุ่มนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มนำในกลุ่มนะคะ มาค่ะไม้แรกของเราทุกคนค่ะ มา โอ้โห โอ้โหน้ำเงินสวยเลยทุกคนค่ะมาไม้แรกนะคะ ใส่ไปที่น้ำเงินเลยจ้า ไปค่ะใส่ไป200ก่อนละกัน ดูสิดูเขาไพ่ฝั่งมาเก๊าเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะดูเขาไพ่ฝั่งมาเก๊าเป็นหลักนะคะ ก็จะเป็นฝั่งขวามือนะคะ มาน้ำเงินมาลูก โชว์โอ้โหหน้าแปดแปดว้ายนึกว่าแปดอัดขอบ4อัด5ไปดีสวยงามจ้า รอบนี้ยังไงก็บวกค่ะ มาจ้าบวกมาจ้ารอบแรกจ้า มาทุกคนค่ะรอบที่2นะคะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่านะคะ ในกลุ่มนะจ๊ะจะเริ่มนำตั้งแต่3โมงเย็นนะคะ จนไปถึง2ทุ่มนะคะนำทุกชั่วโมงเลยค่ะ ตั้งแต่3โมงเย็นจนถึง2ทุ่มนะคะ2ทุ่มจะเป็นช่วงกิจกรรมทายผลบาคาร่านะคะ10ไม้นะคะ ทุกคนค่ะทายถูกนะคะ ว่าบวกกี่ไม้ลบกี่ไม้นะคะ ถ้าเกิดใครทายถูกนะคะ สามารถรับไปฟรีๆเลย3ใบแดงนะจ๊ะ รอบนี้น้ำเงินป๊อก8ไปสวยงามค่ะ บวกมาค่ะไม้ที่2เรานำทุกชั่วโมงเลยทุกคนก็ในกลุ่มก็จะมีพี่เซียนท่านคนอื่น พี่เซียนท่านอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็นำด้วยนะจ๊ะ มารอบนี้ไปที่น้ำเงินต่อเลยจ้ะ สมัครสมาชิกนะคะ ทุกคนค่ะ แค่เป็นสมาชิกนะคะ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะจ๊ะ ก็สามารถเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่า VIP ไปได้เลย ตอนนี้สมาชิกในกลุ่มเราอยู่ที่180 คนค่ะ มารอบนี้มาหน้า2 2อัด7ไหมอู้หู2อัด7จริงด้วยทุกคนค่ะปอก9ไปจ้ะบวกมาไม้ที่3 3ไม้ติดฉ่ำๆค่ะ บวกมา3ไม้ติดฉ่ำๆเลย มาค่ะไม้นี้ทุกคนค่ะ แดงสวยงามเลย แดงน้ำเงินแดงไป รอบนี้แดงไปสวยงามค่ะ น้ำเงินไม่น่าหลุดแล้วมั้ง ใส่ไปเบาๆที่200ทุกคนค่ะ ตอนนี้กำไรขึ้นมา9อ๋อขึ้นหลักพันอยู่นะ รวมกับที่ลงไปอะค่ะ สำหรับใครที่เล่นทุกคนค่ะ น้องก็แนะนำว่าให้ลงไพ่คู่ไพ่โบนัสไปด้วยนะจ๊ะ หน้า4โอ้โห4อัด5ปอก9ไปจ้าสวยงาม บวกมาจ้าทุกคนค่ะไม้ที่4ค่ะ4ไม้ติดไปเบาๆ บวกมา4ไม้ติดไปเบาๆค่ะ มารอบนี้โอ้โหไปแดงสวยงามเลย เขาไพ่ไม้ขีดจะหลุดแน่เลยทุกคน เขาไพ่ไม้ขีดจะหลุดจะล่วงลงมาไหมทุกคนค่ะ ไม้ขีดมาแล้ว3ขีดนะคะ มารอบนี้ลงไป300เลยค่ะไพ่คู่ไพ่โบนัสไปอย่างละ20นะจ๊ะ มาเปิดหน้าแดงมาจ้า โอ้โหนะ5 5อัด3อัด4ไปลูกโอ้โหอัด6ดึง7เข้าว้าย3แต้มดึงแต้ม เปลี่ยน9เป็น8ได้ไหมรอบนี้ลบไป1ไม้ทุกคนค่ะ ลบไป1ไม้เบาๆจ้ะ มาไม้นี้ทุกคนค่ะดูเขาไพ่กันเหมือนเดิมโอ้โห น้ำเงินสวยงามเลยทุกคน มารอบนี้ใส่น้ำเงินไปที่400เลยค่ะไพ่คู่ไพ่โบนัสไปเหมือนเดิมนะคะไปใส่ไปอีก450ทุกคนมันเป็นเศษเนาะ มารอบนี้เราจะดึงกำไรเราคืนนะคะเมื่อกี้โดนไปค่ะลบไป1ไม้ มาทุกคนรอบนี้เราจะพาบวกไหม โอ้โห โอ้โหโดนอ้าวได้ไพ่คู่ไปค่ะทุกคนค่ะได้ไพ่คู่ไปจ้ะ มาดีนะคะที่ได้ไพ่คู่มารอบนี้ทุกคนค่ะรอบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นคลิปเป็นรอบสุดท้ายละกันเดี๋ยวจะไปบวกตามจะไปบวกต่อในกลุ่มนะคะรอบนี้ไปที่น้ำเงินนะจ๊ะใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่านะคะเนาะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยค่ะแล้วก็น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ